โอ้โห ดิจิตอลทีวีแต่ละช่องเนี่ยชัดจริงๆเลย แต่ว่า ช่องเนี้ย ชัดสุดๆ จริงไหมครับ ใช่แล้วล่ะครับ สวัสดีครับ ต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ I Watch IT กับผมต๊อบ วุฒินันท์ นาฮิมครับ วันนี้นะครับสิ่งที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังนั่นคือดิจิตอลทีวีนั่นเองครับ รวมทั้งสิ่งที่เรียงรายอยู่หน้าผมนี่แหละครับ อุปกรณ์ในการรับชมดิจิตอลทีวีสมัยนี้ การต่อการดูไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปแล้วนะครับ ว่าแต่จะทำอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกัน แล้วยิ่งตอนนี้นี่อีกไม่กี่อึดใจ เราจะได้รับคูปองส่วนลดสำหรับการรับชมทีวีดิจิตอลมูลค่า 690 บาทจากกสทช.แล้วนะครับ ผมยินดีด้วยกับ 4 จังหวัดที่จะได้รับชมก่อนใครเลย ว่าแต่เมื่อเราได้รับคูปองทีวีดิจิตอลจำนวน 690 บาทมาแล้ว คุณผู้ชมสามารถที่จะเลือกซื้ออะไรได้บ้าง อย่างแรกนั่นคือกล่อง Set Top Box เฉพาะกล่องนะครับ อย่างที่ 2 ก็คือนำไปซื้อเสาอากาศก็ได้ แต่ว่ามีอยู่ค่ายบางค่ายนะครับ ตอนนี้เขาทำโปรโมชั่นเพื่อให้คุณผู้ชมเนี่ยสะดวกสบายแล้วถูกจริงๆนะครับ เพียงแค่มีคูปอง 690 บาทไปยื่นให้กับเขา คุณก็จะได้ทั้งเสาอากาศ ก้างปลานะฮะที่เสาที่ติดอยู่ไว้กับนอกบ้าน อย่างที่ 2 คุณก็ยังได้อุปกรณ์ที่เป็นกล่องดิจิตอลทีวีเอาไว้ต่อกับทีวีที่อยู่ในบ้านของเรานั่นเองครับ นอกจากนี้ยังไม่พอถ้าคุณอยากจะไม่ต้องการทีวี ใหม่ๆนี่คุณอยากจะไปได้ทีวีที่ดูอลังการมากกว่านี้ คุณก็เอาคูปองเนี่ยไปซื้อ ทีวีได้ แต่ว่าเป็นทีวีใหม่นะครับ แต่แน่นอนว่าคุณก็ต้อง ได้ส่วนลดแค่ 690 บาทเท่านั้นเอง แต่วันนี้ครับนี่แหละครับสิ่งที่อยู่เต็มโต๊ะเลยนะครับ เราจะมาดูกันนะครับว่า 690 บาทนี้ คุณภาพในการรับชมดิจิตอลทีวีเป็นอย่างไร และจะชัดเหมือนกับข้างหลังนี้หรือเปล่า ก่อนอื่นเลย หากคุณผู้ชมได้กล่องมาแล้ว กล่องเนี่ยก็จะมีขนาดที่ค่อนข้างไม่ใหญ่ไม่เล็ก แล้วก็ไม่เบานะครับ ก็หนักพอสมควรเหมือนกัน แต่คราวนี้ถามว่าในอุปกรณ์นั้นมีอะไรบ้าง อย่างแรกที่คุณผู้ชมเห็นนี่เลยนะครับ ก็คือกล่องดิจิตอลทีวีสีขาวๆแบบนี้ ภายในกล่องมีอะไรบ้าง นี่เลยครับ รีโมทนั้นสำคัญ รีโมทจะเป็นตัวจูงใจว่าเราจะต้องการเปลี่ยนช่องไปที่ไหน แล้วบางยี่ห้อเนี่ยเขาทำเป็นภาษาไทยด้วย เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยว่าภาษาอังกฤษที่ดูยุ่งยากอีกต่อไป มันจะยากหรือเปล่า แล้วเราจะกดเปลี่ยนช่อง แล้วเราจะใช้มันครบทุกปุ่มหรือเปล่านะครับ นี่ฮะพอดูของรีโมทไปแล้ว อ้าว แล้วถ่านละให้มาหรือเปล่าถ่านก็ยังให้มา อย่างน้อยๆ คุณก็ต้องใช้มันอยู่ประมาณสัก 1-2 ปี แน่นอนครับว่าพลังงานก็คงไม่หมด ถ้าหมดก็ซื้อข้างๆร้านเถอะนะครับ ต่อมาครับยังไม่หมดเพียงเท่านี้สิ่งที่เห็นต่อไปนี้นี่ครับสาย AV สาย AV ก็คือสายที่ ต่อพ่วงกับทีวีที่บ้านของคุณนั่นแหละครับต่อมาอีกข้างหนึ่งก็จะมาต่อกับตัวกล่อง Set Top Box นะครับก็จะมีทั้งสีแดงกับสีขาว ต่อให้ตรงกันนะครับก็คือเสียงส่วนสีเหลือง ภาพนั่นเองครับแต่ถ้าหากคุณผู้ชมซื้อทีวีที่เป็น 16:9 หรือว่าจอ wide screen เป็นจอแบนๆสี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นแหละครับ คุณไม่ต้องใช้มันนะฮะเก็บเอาไว้เป็นอะไหล่ ใช้นี่ครับสาย HDMI สาย HDMI ตัวนี้เนี่ยมีทั้งเสียงและภาพเข้าไปเลยเพียงแค่ข้างหนึ่งไปเสียบอยู่ที่ หลังทีวีอีกข้างหนึ่งไปเสียบที่กล่อง Set Top Box ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสามารถที่จะดูได้แล้วแต่คราวนี้ยังไม่พอครับในกล่องนี้ยังมีทั้งอะแดปเตอร์เอาไว้เสียบไฟเลี้ยงให้กล่องทำงานได้ครับ และนี่ครับถามว่าขดนี้คืออะไรขดนี้คืออะไร ใช่แล้วครับหน้าตาคุ้นๆก็เหมือนกับสายนำสัญญาณที่อยู่บ้านท่านที่เราอาจจะคุ้นเคยกับการต่อสายอากาศมาตั้งแต่ 30-40 ปีมาแล้วนะครับถ้าหากสายเก่าถามว่าใช้ได้ไหมล่ะ ยังใช้ได้นะครับแต่ว่าสายใหม่นี่ความยาวประมาณสัก 15-20 เมตรโอ้โหเข้าใจดีนะครับค่ายนี้นะ นี่แหละ ข้างหนึ่งก็เหมือนเดิมเสียบไปที่ เสาอากาศที่เรากำลังจะมาต่อกันนี่แหละครับที่ยากที่สุดด้วยว่าแต่จะต่อยังไงเดี๋ยวมาดูกันส่วนอีกหนึ่งข้างก็คือนำไปเสียบที่กล่อง Set Top Box นั่นเองครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับสิ่งที่สำคัญไม่ได้ก็คืออะไรฮะกล่องครับกล่องนี่ครับกล่องหน้าตาแบบนี้ประมาณนี้เลยนะครับเห็นไหมฮะ ถูกต้องตามมาตรฐาน สากลของกสทช.นะครับมีการรับประกันด้วยแล้วรับประกันเนี่ยไม่ใช่แค่ปีเดียวนะฮะตอนนี้เขาเรียกร้องกันมาถึง2ปีแน่ฉะนั้นคูปองนี้พอไปแลกซื้อมาที่ไหนก็ได้ที่เป็นตัวแทนในการรับมันก็สามารถจะมารับชมได้แล้วนะครับกล่องตัวนี้ต้องมีนะครับถ้าไม่มีคุณดูไม่ได้นะครับ อ้าวคราวนี้ยังไม่หมดนะครับ นี่เลยอลูมิเนียมเบาๆเบาๆแบบนี้นี่นะเขาฝังเอาไว้อยู่ในกล่องแล้วไม่ใช่กล่องดิจิตอลทีวีนะอยู่ในกล่องอะไรนี่แหละครับ นี่ แต่มันยากเนี่ยยากตรงนี้แหละฮะคือการต่อเจ้าเสาก้างปลาจะต่อยังไง ให้รับชมได้เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ไขควงไขควงอยู่ไหนล่ะเนี่ยตาลายไปหมดนี่ไงไขควงนี่นะครับเครื่องมือที่ขาดไม่ได้นั่นคือไขควงสี่แฉก ต้องเอาไว้ไข หรือว่าประกอบเสาอากาศก้างปลานั่นเองนะครับทำงานยังไงใช่ไหมฮะมาดูกันเลย
ต่อให้หน่อยสิ
อ่ะ ต่อให้
ต่อให้หน่อยสิ
คุณผู้ชมครับ งานเข้าแล้วล่ะครับ ได้ครับยินดีครับ รับชมหน้าจอเลยนะครับ เดี๋ยวสาธิตให้ดูกันสดๆเลยนะฮะ แหมคุณผู้ชมครับ พี่เขาทำเหมือนกับว่าหิวโหยทีวีดิจิตอลมาก่อนเลยนะครับ นี่เลยครับ อย่างแรกหยิบขึ้นมาฮะ แกนเสาอากาศก้างปลาเองครับ อย่างที่สองครับ นี่ กล่อง RF หรือว่ากล่องที่ต่อมาจากสาย RF ที่เราจะนำสัญญาณไปต่อกับกล่อง Set Top Box นั่นเองครับ นี่ครับ จับมาแบบนี้ ฝั่งนี้แบบนี้นะครับ หันไปทางนี้ นี่เลย ปั๊บ สำหรับคุณสุภาพสตรีนะครับ แนะนำให้พ่อบ้านช่วยก็ดีนะครับ ส่วนสุภาพสตรีมีครรภ์แนะนำให้นั่งดูเฉยๆครับ ขันมันออกมา นี่น็อตเขาจะขันไว้ให้เรียบร้อย ป๊าบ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 เอาละเรียบร้อยถอดน็อตออกมา กล่องก็จะออกมาแล้ว นี่ข้างในครับ ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีกล่องเอาไว้ก็คือกันน้ำ กันฝนกันแดดด้วยครับ เดี๋ยวไว้ก่อน นี่คือวงจรภายในไม่ต้องไปสนใจครับ ปั๊บเข้ามาจะมียางเอาไว้กันน้ำนะครับ เห็นไหมฮะ นี่ก็จะพอดีเลย เห็นไหมครับ พอเสียบเข้ามาปั๊บ แล้วถามจะทำยังไงให้มันอยู่ล่ะ ก็คือนี่ครับ ถุงน็อตครับ แกะก่อนนะ ก็เอาอีกฝั่งหนึ่งมาประกบ นะครับ ปั๊บ นี่ ไม่ใช่แตกนะครับ แต่คือมันเสียงที่บอกว่าเข้าล็อกพอดีเลย จากนั้นนี่ครับน็อตตัวที่เราถอดมาเมื่อครู่นี้ เสียบเข้าไปครับ เอานิ้วหมุนให้มันลงร่องไว้ประมาณ พออยู่แล้วก็เอาไขควงย้ำเข้าไป
เช่าไฟเช่ากล่อง
นี่
นั่งรอเมื่อไหร่มันจะเสร็จ
นะครับ อ้าว เป็นยังไงครับ หลังจากประกอบสัวเสาก้างปลาเสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะไปต่อแล้วดูคุณภาพสัญญาณกันแล้วหรือยัง เดี๋ยว พักกันก่อนสักครู่ เดี๋ยวกลับมาดูคุณภาพกันหน่อยนะครับว่าเมื่อนำเจ้านี่ไปแปะเอาไว้บนหลังคาบ้านหรือว่าแปะริมฝาผนังของท่าน แล้วลองไปเสียบกล่องดูสัญญาณดูซิว่าจะรับชมดิจิตอลทีวีได้หรือไม่ เห็นไหมครับหน้าตาที่ผมประกอบไว้เมื่อสักครู่นี้ตอนนี้สมมุติว่าผมมายืนอยู่บนหลังคาบ้านคุณผู้ชมแล้วนะครับแล้วพอ หาพวกไม้ลวกหรือว่าไม้ไผ่ก็ได้ที่เป็นราวตากผ้านะครับลอง ตั้งฉากให้มันตรงดูซิแล้วก็เอาเจ้าประกับนะครับที่เขาแถมมาให้อยู่ในกล่องเลยเนี่ย เสียบเข้าไปปั๊บนี่เองฮะแล้วก็ขันขันขันเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเอ้ยไม่ใช่ฮะนี่ขัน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  ขันขันเสร็จแล้วปั๊บปรับองศาให้มันตรงตั้งฉาก 90 องศาไม่ต้องถึงกับท่านเอาไม้บรรทัดระดับน้ำมาวัดหรอกนะครับแล้วก็ถ้าคนที่อยู่ในกรุงเทพปริมณฑลแนะนำว่าหันไปที่ตึกใบหยกนะครับใบหยก2นะฮะตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทยหันฟ้า ติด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 สแกนเข้าไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วก็นำอีกข้างหนึ่งนะครับไปเสียบที่หลังกล่องดิจิตอลทีวีนี่ครับ เสียบอะแดปเตอร์ไฟเลี้ยงกล่องดิจิตอลทีวีนะครับหลังจากนั้นเอาเจ้าตัวสายที่ต่อมาจากเสาก้างปลารูนี้ครับนี่รูที่ใหญ่ที่สุดหลังกล่อง เสียบเข้าไปปั๊บนี่ ถ้าคุณผู้ชมมีโทรทัศน์ที่เป็นรุ่นเก่าแล้วไม่มีสาย หรือช่อง HDMI อันนี้เหมาะสำหรับทีวีที่เป็น 16:9 จอแบน LCD LED ทีวีนะครับเขาจะแถมสาย HDMI มาให้ แต่นี่ครับเห็นจอผมไหมครับนี่เป็นจอรุ่นใหม่นี่ใหญ่ด้วย 40 กว่านิ้วเนี่ยแล้วก็นำสาย HDMI มาเสียบครับ นี่ เสียบที่นี่ปั๊บ เมื่อเสียบสาย HDMI แล้วก็เท่ากับว่าทั้งภาพและเสียงจะวิ่งอยู่ในสายเส้นนี้แล้ว ฉะนั้นสายตัวนี้เหลือง แดงขาวหรือว่า RCA หรือว่าพอร์ต AV เนี่ยไม่ต้องไปใช้แล้วครับ หลังจากนั้นมาดูกันเลย เขาบอกว่าสังเกตแถบนี้ครับความแรงกับคุณภาพของสัญญาณ เมื่อมีความแรงสัญญาณ 70-80% ต้องดูคุณภาพด้วยนะครับต้องไม่ต่ำกว่า 30% เพราะถ้าต่ำกว่า 30% ท่านจะไม่สามารถรับชมดิจิตอลทีวีได้ภาพก็จะกระตุกกระตักโอ๊ะอะอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่เสร็จแล้วตอนนี้บ้านผมรับได้ทั้งหมด 30 ช่อง พอมาดูกันครับพอเจอสัญญาณครบ 30 ช่องปั๊บนี่ฮะภาพมาแล้ว อยากรู้ว่าเป็นช่องไหนกดรีโมทไปที่ข้อมูลช่อง ที่เขียนว่าเป็น info ภาษาอังกฤษอยู่นะครับพอกดเข้าไป นี่ ก็จะโชว์ความแรงของสัญญาณ 80% นี่คือข้อมูลหรือว่ารายละเอียดของแต่ละช่องนะครับไม่ต้องไปสนใจมันอันนี้สนใจแค่ตรงนี้นะครับ ลำดับช่องหมายเลข1คือนี่ TV5 HD คุณภาพ High Definition หรือว่าคมชัดสูงนั่นเองนะครับความแรง 81% คุณภาพ 60% หรือว่า 100% ความชัดก็ชัดเท่ากันนะครับแม้ว่าจะอยู่ที่ระดับ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็ตามก็จะชัดเหมือนกับ 100% นั่นแหละครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเพราะว่าดิจิตอลหมายความว่าภาพจะมีกับไม่มีเท่านั้นนั่นเองครับ คราวนี้มาดูช่อง 22 กันหน่อย ช่อง 22 นั้นช่องอะไร นี่เปลี่ยนช่อง 22 แล้วรอแป๊บหนึ่งนี่นะครับ Nation TV ครับนี่ ความแรง คุณภาพ นี่นะครับแถมบอกรายการด้วยว่าเป็นรายการอะไรโชว์ผังรายการให้ดูตอนนี้ที่ผมทดสอบคือเวลา 16:30 น.นะครับจนถึง 17 น.อยู่ในช่วงของรายการ Stop Loss รายการต่อไปอยากรู้เป็นอะไร 5 โมงเย็นถึง 6 โมงเย็นเป็นเก็บตกจากเนชั่นภาคเย็นนะครับ เห็นไหมครับความแรงขนาดนี้สบายมากเลยชัดจริงๆเลยนะครับ นี่ เป็นยังไงครับ สำหรับคุณภาพรวมทั้งการใช้งานเจ้ากล่อง Set Top Box Digital TV ในยุคดิจิตอลแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับต้องบอกคุณผู้ชมนิดนึงกล่องที่อยู่แบบนี้ อย่าไปใช้พวกถุงพลาสติกหรือว่าผ้าห่อหุ้มนะครับกล่องถ้าหากใช้งานได้จะมีความร้อนพอประมาณนะครับ เพื่อจะระบายความร้อนออกนะครับจะสังเกตได้ว่าเห็นไหมครับเห็นรูระบายอากาศไหมครับ นี่คือด้านบน ด้านข้างและด้านล่าง คราวนี้มาดูการเปลี่ยนช่องกันบ้างว่าเร็วหรือช้าแค่ไหน กด 22 นะครับช่องเนชั่นปั๊บปั๊บ ดูสิ นี่นะครับ เวลาเรากดเลือกช่อง จะทำให้ช้ากว่าการกดเลื่อนเดินหน้าหรือว่าถอยหลังนะครับ เห็นไหมครับมีผังรายการโชว์ไว้ด้วยถ้าอยากดูว่ามีรายการอะไรบ้างอย่าลืมครับกดคำว่า EPG หรือว่าผังรายการเข้าไป นี่ครับ จะเห็นหมดเลยว่าในช่วงตอนนี้จนถึง 5 ทุ่มของคืนนี้ นะครับคือผังรายการสุดท้ายคือ Nation Midnight คุณผู้ชมครับกรณีที่คุณผู้ชมได้คูปองทีวีดิจิตอลส่งมายังกล่องไปรษณีย์หน้าบ้านของคุณผู้ชมนะครับจะมีรูปร่างลักษณะแบบนี้นะครับพอคลี่ออกมาก็จะแบ่งเป็น3ส่วนส่วนแรกคือคูปองมูลค่า690 บาทนะครับส่วนที่2คือวิธีการรับชมทีวีดิจิตอลในยุคสมัยนี้นะครับว่ามีกี่ช่องช่องไหนบ้าง สุดท้ายก็คือจ่าหน้าซองจากกสทช.ส่งตรงถึงเจ้าบ้านสมมุติว่าผมเป็นเจ้าบ้านนะครับสิ่งที่จะต้องเตรียมตัวก่อนที่จะไปยังจุดรับแลกคูปองนั้นทำอย่างไรมีอยู่ด้วยกัน3อย่างนะครับอย่างแรกคือรักษาสิ่งนี้เอาไว้ให้ดีไม่ต้องไปตัดก็ได้นะครับเพียงแค่นำทั้งหมดนี้ไปยื่นให้กับเจ้าหน้าที่ที่จุดบริการรับแลกคูปองนะครับ อย่างที่2นะครับคือ บัตรประชาชนที่เป็นเจ้าบ้านนะครับ1ใบตัวจริงพร้อมกับสำเนาเซ็นรับรองสำเนาถูกต้องด้วยนะครับ อย่างที่2คือสำเนาทะเบียนบ้านที่มีเลขที่บ้านของท่านนะครับ สำเนารับรอง1ชุดถูกต้องด้วยนะครับ หลังจากนั้นเมื่อได้ครบทั้ง3อย่างนี้ เราก็พาเจ้าบ้านก็คือคุณผู้ชมนะครับ ไปยื่นยังจุดรับแลก นี่นะครับ เมื่อท่านตัดสินใจแล้วว่าต้องการที่จะซื้อ ร้านนี้หมายความว่าซื้ออุปกรณ์เพิ่มเติมที่มีมูลค่านอกเหนือจาก690 บาทนะครับก็นำไปให้กับเจ้าหน้าที่เพื่อตรวจสอบความถูกต้องว่าเป็นอย่างไรนะครับเจ้าหน้าที่ก็ทำการตรวจสอบเลยครับ
ต้องเตรียม
ตรวจสอบอะไรบ้างครับตอนแรกฮะ
สำเนาทะเบียนบ้านนะคะ แล้วก็บัตรประชาชนทั้งตัวจริงและสำเนานะคะของเจ้าบ้าน แล้วก็ตัวคูปองค่ะ เราก็จะตรวจสอบนะคะที่คูปองค่ะ เลขประจำบ้านนะคะ เลขประจำบ้านจะต้องตรงกับตัวทะเบียนบ้านนะคะ แล้วก็ บัตรประชาชนของเจ้าบ้านนะคะ ก็จะอยู่ในทะเบียนบ้านตรงกับเจ้าบ้านนะคะ แล้วก็จะมาคีย์ข้อมูลค่ะ คีย์ข้อมูลแรกนะคะ ก็จะเป็นตัวบาร์โค้ดของคูปองค่ะ ส่วนที่2นะคะ จะเป็นเลขประจำตัวประชาชนของเจ้าบ้าน ค่ะ ส่วนที่3นะคะสำหรับที่เลือก Top Box Set แล้วนะคะ ก็จะเป็นตัวสติกเกอร์นะคะ เป็นสัญลักษณ์ของโครงการ นะคะ ส่วนที่ 4 ก็จะเป็น serial number ของสินค้า ค่ะ เวลาขึ้นเรียบร้อยนะคะ ที่หน้าจอก็จะขึ้นแบบนี้เลยค่ะว่าที่อยู่นะคะยังไม่ได้รับสิทธิ์นะคะสติกเกอร์ทุกอย่างถูกต้องจะขึ้นสีเขียวแบบนี้นะคะ ตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ยืนยันการใช้สิทธิ์หน้าจอขึ้นน้องดูดีแบบนี้คือ รับสิทธิ์เรียบร้อยค่ะ สามารถใช้สิทธิ์ได้เลย แล้วทางร้านนะคะจะให้เป็นบาร์โค้ดสติกเกอร์แบบนี้ แต่ของจริงจะเป็นแบบนี้นะคะ จะมี 2 ส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนบนค่ะที่มีตราครุฑของกสทชเนี่ยเราจะติดไปให้ที่ผลิตภัณฑ์ด้านในเลย ส่วนที่2เนี่ยเราจะติดที่คูปองนะคะ แล้วทาง ประชาชนนะคะ จะต้องนำต้นขั้วเนี่ยเก็บเอาไว้เพื่อรักษาสิทธิ์ในการ ดูแลประกันสินค้าค่ะ
มีการรับประกันทั้งหมด 2 ปีนะครับ
แต่ว่าถ้าเครื่องมีปัญหานะคะ ภายใน 1 เดือน ทางผู้ประกอบการร้านค้าเนี่ยจะต้องเปลี่ยนเครื่องให้เลยทันทีภายใน 1 เดือนนะคะ ถ้าหลังจากนั้นค่ะ ภายในระยะเวลา 2 ปีเนี่ยที่เราประกันนะคะ ต้องเอากลับมาซ่อมยังไง ผู้ประกอบการหรือว่าร้านค้าค่ะ จะมีเครื่องสำรองให้ใช้
ในการรับชม นี่ก็คือเบื้องต้นในการรับแลกคูปองส่วนลดทีวีดิจิตอลเพิ่มเติมนะครับคุณผู้ชมครับใช้เวลาไม่ถึง 5 นาทีเลยนะครับ อย่างน้อยเราก็จะได้เห็นนะครับว่านี่คือจุดบริการรับแลกแต่ว่ากรณีที่ไม่ใช่เจ้าบ้านมาก็จะต้อง เข้าไปที่นี่นะครับ หลังคูปองนะครับลองหงายออกมาดูจะเห็นว่ามีหนังสือมอบฉันทะอยู่เพราะฉะนั้นเจ้าบ้านก็ต้องมอบฉันทะให้แล้วก็อย่าลืมหลักฐานด้วยนะครับคือผู้ที่มายื่นเองสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านรวมทั้งเจ้าของด้วยรวมทั้งตัวจริงด้วยนะฮะ
เอาเป็นว่าง่ายๆเลยนะคะสำหรับประชาชนที่ยังไม่ทราบรายละเอียดนะคะ ทางด้านหลังค่ะจะมีรายละเอียดค่ะ ว่าถ้าเป็นเจ้าบ้านจะต้องเตรียมอะไรบ้าง ถ้าเป็นผู้รับมอบฉันทะจะต้องเตรียมอะไรบ้างรายละเอียดจะอยู่ที่ด้านหลังเลยค่ะ
เป็นไงครับเต็มอิ่มกันหรือยังครับสำหรับการรับชมทีวีดิจิตอลโดยเฉพาะเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยตลอดเกือบ 30 นาทีมานี้คุณผู้ชมครับนี่แหละครับเสาอากาศก้างปลาสิ่งที่ยากที่สุดในการต่อในการรับชมทีวีดิจิตอลด้วยก็ดีแม้ว่าคูปองส่วนลดของกสทช 690 บาทจะให้มาแล้วยังแถมเสาอากาศตัวนี้มาด้วยจะหาได้ที่ไหนอีกล่ะครับทั้งหมดนี้อย่าลืมนะครับว่าเสาอากาศไม่ได้มีแค่ก้างปลาหรือว่าหนวดกุ้งเหมือนอาหารซีฟู้ดที่เราเทียบกันดีนะครับยังมีพวก indoor outdoor รวมทั้งเสาผีเสื้อเสาติดรถสารพัดเสาอากาศในการรับชมเพื่อให้คุณผู้ชมเข้าถึงได้ชัดเจนนั่นเองนะครับก็อย่าลืมแต่ว่าใช้อย่างคุ้มค่าแล้วก็อย่าลืมดู Nation TV ช่อง 22 ด้วยนะครับเอาล่ะหมดเวลาแล้วสำหรับ iWatch IT พบกันได้ใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ